โอ้ เดี๋ยวเล็มหน่อยครับ เล็มหน่อย โอ้ เล็มก่อนครับ เล็ม โอ้อันนี้เกี่ยว นี่ครับ น้ำช่ำๆ ผึ้งข้างทางครับมาหาต่อเจอผึ้ง จัดครับผม โอ้ขาวสวยเลยครับอย่างนี้ ครับ ขาวสวยเลยครับผม แต่ไม่รู้จะมีน้ำไหมเดี๋ยวไปลุ้นกันครับรังใหญ่ ไปครับลมกำลังหยุดให้ขอเขาแล้ว ขอฝนละขอลมแล้ว โอ้น้ำติดตาอยู่ครับพอได้อยู่ น้ำติดตา แขนครบก่อนครับ แขนครบก่อน ครับผม หัวน้ำ โบะเลยครับผม น้ำติดตาโบะเลย ตัดครับผม ญาติตัด ถังใหม่ครับ หาทั้งผึ้งหาทั้งต่อครับผม เจอผึ้งก็เอาผึ้ง เกสรไม่มีครับ เกสรดอกเค็งครับทางนี้ ดอกนางดำ โอ้ เดี๋ยวเล็มหน่อยครับ เล็มหน่อย งามอยู่ครับติดตา สักขวดนึงนี่นะครับ ขอครับผม ไม่ต้องดราม่า เพราะการทำมาหากิน เดี๋ยว2 ชิ้นก่อนครับ ชิ้นเดียวใส่ถุงไม่ได้ หนึ่งชิ้นครับ ชิ้น เชือกโรยลงก่อนครับผม เก็บมีดก่อน โรยลงครับผม คืนแล้ว ขอบคุณครับลมที่ไม่ลมให้ ไปครับผมลงครับ ครับผมเนี่ยอีกลังหนึ่ง มาอยู่อะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้ จุดครบแล้วครับ นู่นอยู่ข้างบนนู่นแหละ เดี๋ยวขึ้นไปก่อน มาหาต่อเจอผึ้ง เงียนมันเลยครับ ต้นมะม่วง มีมดอีก โอ้ หนูครับอยู่ข้างบนนี่ กวครับ โอ้ โอ้ งามลงรุ่นเดียวกับรังแรกหรือมั้งนี่ อยู่ไม่ไกลกันครับ รังนี้ โอ้ งามลงรุ่นเดียวกันแล้ว เป็นรังคู่ โอ้ มาหาต่อหมานผึ้งวันนี้ แขวนครบก่อน นี่ครับ งามเลยครับ แต่น้ำเล็กกว่า รังแรกอีก ครับ งามงาม หมานแล้วครับวันนี้หมานผึ้งแล้ว ครับผม จัด โซนเดียวกันน้ำเหมือนกันเลยเนี่ย สอนดอกจริง โอ้ย หมดล้น อันนั้นเกี่ยว โอ้ เล่มก่อนครับ เล่ม โอ้อันนี้เกี่ยว นี่ครับ น้ำช่ำๆ ก่อน ขอเหมือนเดิมครับผม พอได้ประทังวันนี้ พอได้ประทังพอได้ประทัง โอ้กี่ชิ้น เดี๋ยวนี้ก่อนครับ มดกัดตอนนี้โอ้โห มดแดงส้มชอบอยู่ต้นมะม่วง โอ้ ชิ้นครับ เดียวกันเลย เดี๋ยวนี้ก่อนผม ไปครับผมลงครับ